อุไรทอง
แม่ตะเคียนอุไรทอง อุไรทอง
แม่อุไรทอง
แม่อุไรทอง
ขอโชคขอลาภเด้อนะแม่อุไรทองเด้อ
โอ้ยมาขออะไรอ่ะ มาขอมาขอทำไมมาถาก มาฟันขา
อ๋อลูกหลานโมโหค่ะ ลูกหลานรู้เท่าไม่ถึงการ
มาถากมาถางมาถากมาฟันขาเจ็บขาอยู่ตั้งนาน โอ้ย
ขอโทษขออภัย
ขอให้ลูกหลานรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ก็อ่าสิเอาเลขเด็ดอยู่ต้นตะเคียนทองครับพี่น้องเนาะเจ้าแม่ตะเคียนงวดองหนึงมันให้ หกสี่กับหนึ่งสาม ฮะครับพี่น้องถือว่าผิดแต้มเดียว พี่น้องเอ่อแม่ล่างมื้อนี้ก็ เอ่อแม่ล่าง ปาทิพย์ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเอาในกันเนาะ เป็นบรรยากาศทงหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขอเลขเด็ด นำเจ้าแม่ตะเคียนทองเนาะ เดี๋ยวให้แม่ล่างเพิ่น เอาตัวเลขหรือขอตัวเลขในเจ้าแม่ตะเคียนทองครับพี่น้องเนาะ เป็นต้นตะเคียนใหญ่ครับพี่น้อง อายุหลายร้อยปี ครับพี่น้องเฮาเนาะ บรรยากาศต้นตะเคียนยักษ์ ครับพี่น้องเบิ่งนะ เออ มื้อนี้ก็มาขอโชคขอชัยเด้อเจ้าแม่ ปังๆเลยงวดนี้ งวดวงหนึ่งครับผิดพลาดไปลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อ ก็อย่าถือสาลูกหลาน บางเทื่อหูเฒ่าบ่ถึงการเนาะ ครับพี่น้องเฮา งวดนี้ก็ให้ลูกหลานปังๆเด้อสามตัวตรงๆเลย
ก็มาดีมีแต่ผู้มาดีหวังดี มาขอชมบารมีขอพึ่งพาบารมีขอแนวทางเด้อมื้อนี้ มามื้อนี้ก็มีพร้อมมีทุกอย่างทุกแนวบัดนี้ น้ำหวานน้ำ บริสุทธิ์ ขนมได้มาพร้อมเลยมื้อนี้
มีทุกอย่างมาให้
แต่งขันมาแต่งมาขอย่า
ครับ แต่งขันมาขอยาเพิ่นนะ เออบัดนี้ ขอฟังเด้อ คือผิดบ่น้อนี่เนาะ ครับ ให้จุดให้บ่ให้จะได้
เดี๋ยวให้เขาเดินเป็น เอาน้ำซ้ำกับกันนั่น ครับนี่ครับเรือนะครับ
ล่มเหรอมันนี่ อืมล่มล่ม
ลูกเข้าไปก่อนไก่ก่อนก็ได้ค่อย
มาขอย่าตะเคียนเด้อมาขอแนวทาง
ครับ
สาธุสาธุ รัฐบาลไทย งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด
ตักก็ได้แต่ตักเด้อ สมคาถาปลูกปักเลย สุดยอดสุดยอด
เอา นี่เด้อ
มีขนมให้เพิ่นพร้อมบ่
ได้ขนมได้น้ำได้หยัง มาให้ พร้อม
มาทุกอย่าง
โอ้ได้
เอาหนังเรื่องไปเดียวเลย ขนมกับไปเดียว
ได้ได้ ได้แนวทาง มาให้โอ้ยพุ่นนี่เออย่าตะเคียนเอ้ย
ได้อยู่ได้กิน
ได้ทุกอย่างเด้อมื้อนี้ได้มาให้ ทั้งน้ำแดงน้ำ บริสุทธิ์
ปลาขนมเนาะ
อ๋อพุ่นน่ะ
ขนมนมเนย
ขนมนมเนยได้มาให้ โอ้ อืม อืม ให้คักๆเด้อให้ ตรงๆเลยเด้อ
แต้มเดียว
มื้อนี้ พูดอ่ะโอ้ยพุ่น
ครับ
อืมได้ขนม มาให้เด้อมื้อ
ว่ามันมีชื่อบ่
อืม
เอาถามจักหน่อยแหละสิถามชื่อเสียงเสียงไปจักหน่อยแหละ
อืม แป้ง เอา เป็นก่อน แป้งก็ได้มาให้มานี่เด้อบัดนี้ทางามๆเด้อ ให้คักๆงามๆเด้อ
เทียนยังบ่ดับเลย
อืม
เทียนยังบ่ดับเลยเนาะ
อืม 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 บอกชื่อเสียงเรียงนามเด้อ อืม
มาต่อยแล้วบ่ มาต่อยแล้วบ่ มาต่อยเร็วแท้
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาเร็วแท้
อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชสังโฆสังฆังนะมหามิ สรัจจังสเสนังสพันธุงนลินทังปริตวานภาโวสทาลักขาตูติปมหาเนทีเประเทจาคามิตลุวนาคะเน เคหาวะหุเวเกเต ภมมาจยันตุเทวาสลสวะวิสเม ยะขาคันทัพพนาหคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวมิ สุนันตุ ธัมมสวนการโรอยัมพทันตา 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 สาธุสาธุสาธุเด้อ เทวดา เทวบุตรเทวดา ผู้อยู่เบื้องบน สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาล ภูมิเจ้าที่สถานพระแม่ธรณี มาเปิดโชคเปิดลาภเด้อเปิดให้ลูกให้หลาน มาขอชมบารมีเพิ่งพาบารมีมาขอรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหกพฤศ
เปิดเด้อ
เปิดเปิดนะโมพุทธายะนะมะพะทะอุอักขสะนะมะพะทะถา สาธุสาธุสาธุ เปิด ยาตะเคียนยาตะเคียน มาดิ ลงมาสื่อมาบอกกับร่างด้วยย่าตะเคียนชื่ออะไร บอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยบอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยย่าตะเคียนชื่ออะไร ลงมาบอกมาบอกด้วย แล้วก็มาบอกโชคบอกลาภ
บอกเด้อชื่อจังได
มาสื่อมาบอกร่างด้วย สาธุสาธุ สาธุ อยากได้โชคได้ลาภใช่ไหม
ครับ
โอ้ อืมอยากได้โชคได้ลาภ กับย่า
ชื่อจังไดเนาะ
แม่ตะเคียนอุไรทองนะ
อุไรทอง
แม่ตะเคียนอุไรทอง อุไรทอง
แม่อุไรทอง
แม่อุไรทอง
ขอสุขขอลาภเด้อนะแม่อุไรทองเด้อ
ชื่อพ่อมากเลย
โอ้ยมาขออะไรอ่ะ มาขอมาขอทำไมมาถาก มาฟันขา
อ๋อลูกหลานโมโหค่ะ ลูกหลานรู้เท่าไม่ถึงการ
มาถากมาถางมาถากมาฟันขาเจ็บขาอยู่ตั้งนาน โอ้ย
ขอโทษขออภัยเด้อ
ขอโทษขออภัย
ขออภัยลูกหลานรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
เจ็บนะเจ็บขา
หายแล้วบ่น้อ
เจ็บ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  อืมมาเจ็บเจ็บขา มาฟันขา อยู่ดีๆก็มาฟันขา จะมาขอโชคหมอลาภทำไมมาฟันขา แล้วจะให้ไปทำไมล่ะมาฟันขานะ
หัวเฒ่าบ่ถึงการครับผมขอใหม่เด้อขอ
อภัยเด้อ
ขอโทษขออภัยหลายๆ หัวเฒ่าบ่ถึงการครับ
เจ็บขาฟันขาแล้วจะไปให้ถูกยังไงจะไปให้ยังไงล่ะมาฟันขาไว้ ก็ไม่ให้อ่ะ
ขอใหม่แน่แม่
แม่อุไรทอง
แม่อุไรทองขอใหม่นะครับผม
ก็ ก็ก็ก็มาขอก็โอ้ยดีนะมาวันนี้นะ
ครับ
ก็เปิดเพลงให้ย่าฟ้อนรำหน่อยสิอยากฟ้อนรำน่ะ
เปิดเพลงให้ยาพรแน่
ก่อนแน่กองยาวเด้อกองยาวเด้อ ก็เลยดูแล้วมาเครื่องเสียงเสียงก็เลย แม่ยามเพิ่นมักม่วนบ่ครับ
อยากรำน่ะอยากรำน่ะอยากรำอยากรำอยากรำ
อืม
ไม่ใช่มาฟันขาไว้ แล้วอยากได้โชค เจ็บขาจะไปให้ยังไงอ่ะ
อืม
ขาฟันขาเลือดไหล นอนโซมรักษา ทรมาน ตอนนี้ก็หายแล้ว
โอสา
สาธุหายแล้ว
อย่าไปทำอีกนะอย่าทำอีกนะ
จ้า
ครับครับครับ
ลองฟันขาตัวเองดูสิจะเจ็บไหม
เจ็บครับ
ใส่ล่ะ
เครื่องเสียงบ่มีเด้
เครื่องเสียงเครื่องเสียงบ่มี
มันมันบ่มีมา เอาเจ้าแม่เอา
อ้าวเนี่ย
เอาเลยครับ โอ้มันม่วนคักเด้บัดนี้
อ่า
จะจะ
แม่อุไรทองคนอยากรำเนาะค่ะ
เพิ่นอยากล่ำเพิ่นว่าเพิ่นจะสิบอกโชค
อืม
เอา
อืมรำสวยมากเลยเนาะ
เอ้ย
เพิ่นยิ้มได้เออเพิ่น
<laughs>
ติดใจเพิ่น
มวนแห้งมวนแห้ง เราใส่สามตัวตรงๆนะด้นๆในล่ำเนาะ
อ่ะขอสามตัวเด้อแม่เด้อ
สามตัวตรงๆเด้อปู
อ่าลงมาบอกลงมาบอกเด้อ
สูง
ลงมาบอกลงมาบอก
เจ๋งๆเลยเด้อ
อืม
ตรงๆเด้อ สามตัวบนสองตัวล่าง รับทุกหมอง
เอา ตัวใดน้อ
ตัวใดเนาะเจ้าแม
ตัวใดน้อเจ้าแม่
่ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอชัยนำเด้อ
อืม
บอกง่ายๆขอเลขกันละ
ขอเลขเด็ดเด็ดเนาะ
ขอเลขเด็ดเลย
ขอเลขเด็ดเด้อ งวดนี้
วันที่สิบหก
ครับวันที่สิบหกนี่ครับเจ้าแม่ เอาข่าวบอกมาเด้อ
จ้าบอกมาเด้อฝนสิตก
ฝนสิตกเด้ ข่าวบอกเด้อเจ้าแม่เด้อฝนสิตก
ได้น้อยเนาะ โอ้เราบ่บ่เศร้าง่ายเด้ เราบ่ได้ฟ้อนมาดนแล้ว
เออ
<laughs> แม่น
เอามันสิสู้มือบอกซะและบ่นี่ เพิ่นสิเขียนให้เนาะ
ลูกหลานโง่เนาะแปลบ่ออกได้เขียนให้เลยแล้ว อืม
เขียนจ๊ะๆเลยเด้อแม่อุไรทองเด้อ
อืม แม่อุไรทอง ต้นตะเคียนครับพี่น้องบักใหญ่เลย ลงมาบอกเด้อสามตัวตรงๆก่อนนี่
เอาฝ่ามาบอกฝ่ามาบอก
ฝนสิตกเลยต้อง
ฝนสิตกได้นี่มันสิค่ำ เอาเดี๋ยวจังวนผู้เดียวคักแต่บัดเพิ่น
อืมจะได้นี่
มีหยังเนี่ย
หก
เอ้า
หก
เบิ่งเด้อนี่เบิ่งมือเด้อนี่เฮ้ย
ดูมือด้วยค่ะดูมือเด้อ
มีหยังเนี่ย
หกหกหก
หกบ่
แม่น
หกบ่
หก
หกแล้วพี่น้องหกแล้ว เบิ่งนิ้วครับเบิ่งนิ้ว
ดูมือด้วยค่ะเด้อ
ดูมือบ่
ดูมือเป็นดูนิ้ว
<laughs> ดูมือนะครับ ดูมือเมื่อเมื่อกี้บอกผิด หกครับพี่น้อง
โอ้หกแล้วเนี่ย
หกแล้วครับหกแล้วอืม
หกยังน้อยเนาะ
หกอย่างน้อหกอย่างน้อ
หกแล้วครับหกแล้ว
หกหยังน้อนี่เนาะ
อย่ากระพริบตาด้วยค่ะ
แม่กระบี่ครับ เฮ้ย
หืออิหยังน่ะ
หกแปด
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 หกแปดเด้อค่ะ
หกแปด
หกแปดแม่นบ่น้อนี่เนาะ
หกแปด
หกแปดเนาะ
หกแปด
หกแปดเด้อพี่น้องหกแปด
อืมกระดิกนิ้วเลย
กระดิกนิ้วม่วนคักเนาะ
โอ้ยมวนแห้งพี่น้องมวนแห้ง
<laughs>
บ่ได้ฟ้อนมาดนเนาะ
เออ
ไม่ไฟมาหาอยู่ในป่าในดงเนาะ
แม่
เอ้ยภูมิใจยิ้มไปเปื่อยเลย มวนแห้งพี่น้องของเดียวอะ หกแปด บอกเลยเด้อหกแปดพี่น้องเอา
หก แปดเก้าบ่บนหนึ่ง เหลือสองตัวเด้อ
หกแปดเก้าบ่
อืมหกแปดเก้า
แม่น
ให้เพิ่นเขียนให้บ่เอาปากกาให้เพิ่นบ่
เออปากกาปากกา
เนี่ยหกหก
อิหยังน่ะ
หก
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 หกหยังน้อนี่เนาะ อิหยังอ่ะ
หก
เก้า
หก
หกเก้า
หกแปด
แม่โอ้หกแปด
หกแปด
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 อ๋อสองตัวนี้หกแปด
หกแปด เอ็นบ่ใครสัตว์นี่เจ้าแม่เด้อเอาเอาปากกาให้เพิ่นแหน่
หกแปดเก้า
เก้า
หกแปดเก้า
หกหกแปดเก้า
หกแปด
หก
สาม
เก้าสอง
แปดเก้า
สามตัวนี่
เออ
หก
สามตัว
ตัวเดิมแหละหกแปดเก้า
แปดเก้า
สามตัวนี่หกแปดเก้า
อ่าเอาเอาปากกา ถอดด้ามถอดอันให้เพิ่นแหน่
หกแปดเก้า
เออหกแปดเก้า
สองตัวเด้อแม่เอ้ย
อืมแต่บ่เขียนให้เบิ่งบ่ฮู้เดะ
ลูกหลานปึก
ลูกหลานปึกครับ
<laughs>
เอาเขียนให้จ๊ะๆเลยเนาะอิหยังอะหก
หก
หก
ดูมือนะคะ
ดูมือนะครับ
หกแปด
หกแปด
แปด
หกแปด
แปด
หกแปด
ยกสี่สองข้างเนาะ
หกแปดเก
หกแปดเก้า
หก้แปดเก้า
าหกแปดเก้าครับ
หกแปดเก้า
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 ตัวหกแปดเก้าครับพี่น้องครับ
สองตัวให้บ่เนาะเจ้าแม่
สองตัวตัวใดเนาะ
อันนั้นเด้อปากกาครับ จับถือบ่เนาะ อิหยัง
แปด แปด
เจ็ด
อีหยังคือศูนย์
คือจังสี่
อิหยังจังซี้
ห้า อีหยังน้อยเนาะ
บ่ชัดเลยเจ้าแม่เอ้ยมีแต่คนปึก
รัวศาสตร์
ศูนย์สาม
เด้นี่
แปดบ่
สามสี่
แปด
คือมีศูนย์นำ
สามสี่
แปด
สี่ศูนย์สามบ่
แม่นสามสี่บ่น่ะ
อิหยัง
เอาแปลเอาแปลเอา
สาม
ไปเอาเด้อ
อิหยัง
สี่
ค่ะพี่น้อง
น้อนี่เนาะ
สามสี่
เจ็ด
สี่สามสามสี่บ่
สี่สามบ่
นั่นเฮ็ดจังไดคือจังสั่น
อิหยังน้อเจ้าแม่นี่
กอดกันนั่น
หึ
ก็เก้า
ข้างนั้นสามนิ้วข้างนี้สี่นิ้วเป็นเจ็ดบ่ เอ้ยเป็นแปดเป็นเจ็ด
เจ็ด
เขียนให้เด้อเจ้าแม่เด้อ
หรือสามสี่บ่
สี่สามโมโหเลย
สามสี่
สามสี่บ่
อันนี้
สามสี่
ล่าง
ลางลาง
<laughs>
ลางสามสี่ลาง
ลาง
ล่างอิหยังน้อนี่เนาะ
อ๋อสามสี่ล้าน
อย่างน้อย
ไหนสามสี่ลางล่ะ
อย่างน้อยเนาะ
แม่นบ่เนาะ
สี่ศูนย์สาม
<laughs>
เขียนให้เด้อคุณแม่เอ้ย
สี่ศูนย์สามสามศูนย์สี่บ่
ตัวใดเนาะ
อิหยังน้อนี่เนาะ
ลาง
ลาง
โอ้ยว่าลางแต่ว่าแป้บ่ออกแม่เจ้าแม่
เขียนให้แหน่ครับ
เขียนให้แหน่
เออนั่นๆอ้าๆปากกาปากกา
เจ็ด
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 เจ็ดครับ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดบ่ มาคูซะและบ่ เจ็ด
เบิ่งเอาไผเอามันเด้อพี่น้อง มาไปก่อน
บ่ได้มากันได้กับแปลวเด้อ
เออ
เอเอาเด้อพี่น้อง
เขาบอกเขียน
แปล
เอ้ย
ให้เขาเขียน
วเด้อพี่น้อง
เครื่องก็ฮ้อนแล้ว สวยบ่เนาะ
เขียนให้เด้อเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่อุไร
เอา ล่าง
ล่าง
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดบ่เจ้าแม่
เก้า เจ็ด
เจ็ดเจ็ดบ่ถ้าเจ็ดเจ็ดนี่ตอดเงาเบิ่งงึกๆเบิ่งก่อนนะ
โอ้เจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดเจ็ดล่าง
เจ็ดหรือห้าสอง
เจ็ดเจ็ดล่างบ่ครับ
เจ็ดเจ็ดล่าง
เจ็ดเจ็ดล่าง เออแมนเจ็ดเจ็ดล่างอืมเจ็ดเจ็ดล่าง
อืมเจ็ดเจ็ดลาง
แม่นบ่เจ็ดจะลางกันบ่
เออพยักหน้าเด้
เขียนในแนวหน้าอยู่นี่
เขียนให้แน่เจ้าแม่เอา
อืม มันเป็นตัวไหน
เจ็ดเจ็ดล่างเด้อ แม่นบ่ครับถ้าแม่นตอดเงางึกๆเบิ่งก่อนน่ะเออคือกับป้อมเออนั่นล่ะ โอ้นะตก
เจ็ดเจ็ดล่างเจ็ดเจ็ดล่าง
เจ็ดเจ็ดล่าง
เจ็ดเจ็ดล่างอ่ะ
เขียนในแนวหน้าคุณแม่ เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด ล่าง
อ่ะแม่เขียนให้นะครับ
เขียนเขียนเลยนะครับเขียนเลยนะ
อยาก อยากได้ เด็ดเด็ดนะ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เห็นชัดๆแปลบ่ออกครับ
เออ
เจ็ดอ่ะเพลงก็จบพอดี
เจ็ด
อืมจบหมดแล้ว
บัดเทื่อนี้ อ่ะเขียนให้แนะครับเจ้าแม่เจ็ด
กำลังเขียนอยู่พี่น้องกำลังเขียน
ตัด
ที่เราเห็นเห็น
จะรอจะรอจะรอ
ตัดสองตัวบ่
เมียน
เดี๋ยวเขียนเขียนก่อนเขียนก่อน
มันมีสิมีแปดหก ตัดบ่
ว่าแสดงตัวไหน
เพิ่นตัดเอาเอง
ตัดเอาเอง
ให้เพิ่นตัดเอาเองเนาะ ตัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อตัดเอา
อุไรทอง
แม่ตะเคียนอุไรทอง
โอ้อุไรทองอุไรทอง
แม่ตะเคียนอุไรทอง
ครับ
หกแปดเก้า
ครับ
เจ็ดเจ็ด
จับเจ็ดเจ็ดครับ
เอาพี่น้องถือว่าเลข
เลขเด็ดแม่
อ่ะเลข
คู่เนาะเลขคู่เนาะ
ตะเคียนอุไรทอง
เด็ดอ่ะ อ่ะเอาไป
เลขคู่เลขคู่
เลขคู่เลขคู่เด้อโอ้ยมันจะออกคู่สามงวดซ้อน
เออ โซ่แน่โซ่แน่ทิศ
เออนี่เนาะ
เออโซ่โซ่ใส่ต้นอันนี้เจ้าแม่นี่ละเออ
ให้ป้าทิพย์ถือบ่
ให้มันต้นถือก่อน
เออปฏิทิ
ขายของเรา
ขอทายให้แน่
เออ
ออกแล้วเราก็บ่ฮู้ได้บัดเทศ
ผมถ่ายบ่เป็นเด้อเดี๋ยว
เอา
ถือก่อน ถือก่อน ไปไทย
ใช่ใช่
นะ
ถือขึ้นก็ได้ครับ
ยังนี่ละ
ใช้กล่องนี่กล่องไหนวะ
เลขเด็ดแม่ตะเคียนอุไรทองนะคะสามตัวหกแปดเก้าเจ็ดเจ็ด งวด
ขอภาพนิ่งนะภาพหนึ่งสองสาม
งวดวันที่สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แม่ตะเคียน
เฮงๆปังๆค่ะ
อุไรทองนะคะ
นิ่งปังๆเด้อ
แม่ตะเคียนยืนต้นนะคะ
รับในปฏิ
อาทิตย์มองกล้องตัวเองด้วย หันเลขตัวเลขมาอีกนิดนึง
แปดเก้ากับเจ็ดเจ็ดนะคะ
สรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะ
ตะเคียน
หกแปดเก้าสองตัวก็เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องเนาะ
อุไรทองนะคะ ปังๆค่ะ
เลขเด็ดต้นตะเคียน
โอเคครับ
อุไรทองครับพี่น้องเนาะ
นี่ไว้นี่นะ
มารอบแรกผิดแต้มเดียว รอบนี้เราสิให้เต็มเต็มเพราะว่ามารอบแรกไปถากเล่าเลยบ่พอใจครับพี่น้องเนาะ
เก้ากับ
ไปถากต้นไม้เพิ่นเลยบ่พอใจ
เจ็ดอุไร
เราก็ว่าต่อว่าอยู่ก็
ขอป้าทิพย์ของงวดแรก
ลูกหลานหูเฒ่าบ่ถึงการเนาะเพิ่นก็ให้อภัยอยู่ครับพี่น้องเนาะ
บ่เป็นเป็นมือโซ่
รอบนี้เพิ่นก็ให้แล้วเด้อพี่น้อง หกแปดเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องเนาะ
ศูนย์เก่าเนาะ
ตัวเลขหกแปดเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องผมเองบ่าวสกัดขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมครับผมและขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมได้แล้ว